จริงๆมันเป็นหุ้นอย่างที่ครั้งที่แล้วเรียนนะครับก็คือเป็นหุ้นที่เหมาะกับการถือยาวๆนะครับเพื่อเอาธุรกิจ S-Curve ใหม่ที่มันเป็น High Growth High Valuation นะครับก็คือพวก อี วี พวกยานะครับพวก Renewable นะครับซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลกำไร ของธุรกิจเหล่านี้เนี่ย สามารถสร้าง ได้อย่างมีนัยยะ นะครับต่อกำไรของปตท.รวมเนี่ยหุ้นปตท.ก็จะถูก re-rate ขึ้นนะครับ โดยที่ในระยะสั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ dividend ที่จ่ายออกมาในระดับประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะว่าด้วยธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมัน offset กันไป offset กันมาเนี่ย หักกันไปหักกันมามันก็นิ่งๆนะครับ กำไรปตท.ก็วิ่งอยู่ แปดหมื่น ล้านจนถึง เก้าหมื่น ล้านวิ่งอยู่แถวๆนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย dividend มันก็สามารถ predictable ได้ ก็ก็เลยมองว่าเหมาะสำหรับเล่นยาว นะครับสำหรับหุ้นปตท.